ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Versus กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับจะเป็นการเปรียบเทียบกันครับระหว่าง 2 รถจักรยานยนต์ครับ นั่นก็คือเจ้า Yamaha Exciter 15 และก็เจ้า GPX Demon หรือว่า Demon นะครับ 200 นะครับ และก็อย่างเช่นเคยครับ หัวข้อในการปะทะกันในครั้งนี้ครับ ก็คือความคุ้มค่าและก็น่าซื้อนั่นเองครับว่ารถ 2 คันนี้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับ ใครนะครับจะมีจุดเด่นจุดด้อยมากกว่ากันนั่นเองครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วครับ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เย้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่อง Exciter Rider คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ในหัวข้อแรกครับ นั่นคือเรื่องของโฉมปีนั่นเองครับที่รถออกมาครับใน Exciter ครับเพิ่งออกมาปีนี้นั่นเองครับปี 2021 ครับ ส่วน Demon นะครับโฉมนี้นะครับออกมาปี 2020 นั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ Exciter ชนะไปนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของทางเลือกนะครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็นเสมอกันไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ารถทั้ง2คันนี้ครับมีเพียงแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้นครับ แต่ว่ายกเว้นใน Demon นะครับหรือว่า Demon ครับที่จริงๆแล้วอ่ะควรจะบอกว่าเป็น 2 ทางเลือกครับ เพราะว่ามันมีรุ่น 2 วาล์วและก็ 4 วาล์วครับ แต่ว่าผมขอตัด 2 วาล์วทิ้งไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาเปิดตัวมาครับ มันราคาเท่ากันครับ ระหว่าง 2 วาล์วกับ 4 วาล์วครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนซื้อเนี่ยคงเลือก 4 วาล์วอย่างแน่นอนครับ ก็เลยขอตัดเป็นเพียงแค่ 4 วาล์วอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ก็เลยให้เสมอไปนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวนสีให้เลือกนั่นเองครับสำหรับ Exciter ครับมีเพียงแค่ 2 สีเท่านั้นนะครับ และก็ของ Demon นะครับจะมีสีให้เพื่อนๆครับเลือกถึง 3 สีด้วยกันนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ Demon ชนะไปนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของ CC รถนั่นเองครับ CC รถครับของ Exciter ครับขนาดลูกสูบคูณช่วงชักครับก็จะอยู่ที่ 58 คูณ 58.7 มิลลิเมตรครับคิดเป็น CC ก็คือ 155 cc ครับและของ Demon นะครับขนาดลูกสูบคูณช่วงชักครับก็จะเป็น 65.5 คูณ 58.8 มิลลิเมตรครับคิดเป็น CC ก็คือ 198 cc นะครับในหัวข้อนี้ครับแน่นอน Demon ชนะไปครับเพราะว่าทั้งลูกสูบใหญ่กว่าและก็ช่วงชักที่ยาวกว่าและก็มี CC ที่เยอะกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของระบบวาล์วนั่นเองครับระบบวาล์วของ Exciter ครับเป็นแบบ Single Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบแล้วก็มีระบบวาล์วแปรผัน VVA นะครับและของ Demon นะครับระบบวาล์วก็จะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบเหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีระบบวาล์วแปรผันนั่นเองครับในหัวข้อนี้ครับผมให้ Exciter ชนะไปครับเพราะว่ามีระบบวาล์วแปรผันด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับเรื่องของระบบเกียร์นั่นเองครับ โดยระบบเกียร์นะครับของ Exciter ครับก็จะเป็นแบบคลัตช์มือมี 6 สปีด แล้วก็มีระบบ Assist and Slipper Clutch ด้วยนั่นเองนะครับ และของ Demon นะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบคลัตช์มือมี 6 สปีดเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่มีระบบ Assist and Slipper Clutch ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ Exciter ชนะไปนะครับ ต่อมาครับเรื่องของแรงม้าและก็แรงบิดนั่นเองครับ โดยแรงม้าสูงสุดของ Exciter ครับทำได้อยู่ที่ 17.7 แรงม้านะครับ และแรงบิดครับ 14.4 นิวตันเมตรนะครับ หากคิดเป็นแรงม้าต่อน้ำหนักแล้วครับ ก็จะได้เป็น 0.146 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ และแรงบิดก็คือ 0.119 นิวตันเมตรต่อ 1 กิโลกรัมครับ ของ Demon นะครับ แรงม้าสูงสุดของ Demon ที่ทำได้คือ 17.4 แรงม้า และแรงบิดครับ 17.5 นิวตันเมตรนะครับ โดยหากคิดเป็นแรงม้าและก็แรงบิดต่อน้ำหนักแล้วครับ ก็จะได้อยู่ที่ 0.112 แรงม้า และก็แรงบิดต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ แน่นอนครับ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแรงม้าและแรงบิดครับ Exciter มีมากกว่า Demon นั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของความเร็ว Top Speed นั่นเองครับ โดยความเร็ว Top Speed ของ Exciter ครับ จะทำได้อยู่ที่ 150 ถึง 159 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และของ Demon นะครับ ความเร็วสูงสุดที่ Demon สามารถทำได้คือ 145 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในหัวข้อนี้ครับ แน่นอน Exciter ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีความเร็วปลายที่มากกว่านั่นเองครับ หัวข้อต่อมาครับเรื่องของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับของ Exciter คือ 5.4 ลิตรนะครับ และของ Demon นะครับ ความจุถังน้ำมันของ Demon ครับก็คือ 11 ลิตรนะครับ ในหัวข้อนี้ครับไม่ต้องพูดมากครับ Demon ชนะไปครับ เพราะว่ามีความจุที่เยอะกว่า Exciter ครับถึงเกือบ 6 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของประเภทของน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับ โดย Exciter ครับรองรับน้ำมัน E20 นะครับ และของ Demon นะครับ น้ำมันที่รองรับนะครับก็จะมีแก๊สโซฮอล์95 91 นะครับ ในหัวข้อนี้ครับผมให้ Exciter ชนะไปครับ เพราะว่าสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้นั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของอัตราความประหยัดนั่นเองนะครับ โดยอัตราความประหยัดครับของ Exciter ครับจะทำได้อยู่ที่ 40 ถึง 50 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ และของ Demon นะครับ อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยของ Demon ครับ จะทำได้อยู่ที่ 35 ถึง 40 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับ แน่นอน Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีอัตราการกินน้ำมันที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของระบบไฟส่องสว่างนั่นเองครับ ระบบไฟส่องสว่างครับของ Exciter ครับ ด้านหน้าด้านหลังครับก็จะเป็นแบบ LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นแบบหลอดเสียบแบบไส้นะครับ แล้วก็มีไฟหรี่แบบ LED นะครับ ส่วนของ Demon ครับระบบไฟเป็นแบบ Full LED นะครับ ก็คือเป็น LED รอบคันเลยครับ แล้วก็มีไฟหรี่ที่เป็น LED ด้วยนะครับ ในหัวข้อนี้ครับผมให้ Demon ชนะไปนะครับ เพราะว่าเป็น LED รอบคันเลยนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของระบบการสะเทือนนั่นเองครับ โดยระบบการสะเทือนครับของ Exciter ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Telescopic ครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นแบบ Mono Choke นะครับ ของ Demon นะครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้าของ Demon ครับก็จะเป็นแบบ Telescopic Upside Down นะครับ และด้านหลังครับก็จะเป็นโช้คแบบ Mono Choke ครับ โช้คเป็นของ YSS ครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ถึง 7 ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Demon ชนะขาดลอยนะครับ เรื่องของระบบการสะเทือนนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของยางรถนั่นเองครับ โดยยางของ Exciter ครับเขาจะใส่มาให้ครับ หน้า 90 หลัง 120 นะครับ ยางเป็นแบบ tubeless นะครับ ไม่มียางในนะครับ โดยยี่ห้อยางครับใส่ของ Maxxis นะครับ รุ่น Extra Max นะครับ โดยราคายางครับ คู่หนึ่ง 2,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ต่อมาครับยางของ Demon นะครับ ยางของ Demon ครับล้อหน้านะครับจะใส่เบอร์ 100 นะครับทับ 80 นะครับ ส่วนยางหลังครับจะใส่เบอร์ 140ทับ70 นะครับ โดยยี่ห้อยางครับเป็นของ IRC ครับ โดยรุ่นยางครับก็คือ Road Winner นะครับ โดยล้อหน้าครับเป็นรหัส RX 01F นะครับ ส่วนล้อหลังครับเป็นรหัส RX 01 RZ นะครับ โดยราคายางครับ ถ้าเปลี่ยนคู่นี้ใหม่ครับ ราคายางก็จะอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ แน่นอน Demon ชนะไปครับ เพราะว่าใส่ยางขนาดใหญ่กว่า และก็ราคาแพงกว่านั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของระบบเบรกกันบ้างครับ โดยระบบเบรกนะครับของ Exciter ครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นปั๊มเบรก 1 สูบนะครับ มาพร้อมกับจานเบรกขนาด 249มิลลิเมตรครับ ส่วนปั๊มเบรกหลังครับก็เป็นแบบ 1 ลูกสูบเหมือนกันครับ มาพร้อมกับจานเบรกขนาด 203มิลลิเมตรครับ และของ Demon นะครับ ของ Demon ครับ เบรกหน้าครับก็จะเป็นแบบปั๊มเบรก2 pot นะครับ หรือว่า 2 ลูกสูบนะครับ มาคู่กับจานดิสเบรกครับขนาด 276มิลลิเมตรครับ ส่วนเบรกหลังครับก็เป็นแบบปั๊มเบรก1 pot นะครับ หรือว่า 1 ลูกสูบนะครับ มาคู่กับจานเบรกขนาด 220มิลลิเมตรครับ ในหัวข้อนี้ครับแน่นอน Demon ชนะไปครับ เพราะว่ามีจานเบรกที่ใหญ่กว่าครับ แล้วก็มีปั๊มเบรกหน้าที่มีลูกสูบเยอะกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของน้ำหนักของตัวรถนะครับ น้ำหนักของตัวรถของ Exciter นะครับ จะหนักนะครับ 121 กิโลกรัมนะครับ และของ Demon ครับ น้ำหนักตัวของ Demon ครับ จะหนักถึง 155 กิโลนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอน Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเบากว่าถึง 34 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบากว่ามากเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับเรื่องของความพิเศษและก็เทคโนโลยีของตัวรถนั่นเองครับ โดยเทคโนโลยีหรือว่าความพิเศษของเจ้า Exciter นะครับ แน่นอนครับมี 4 อย่างครับ นั่นคือระบบวาล์วแปรผัน VVA นะครับ 2. ระบบ Assist and Slipper Clutch นะครับ 3. กุญแจแบบ Multi Function นะครับ ล็อกคอเปิดเบาะในรูกุญแจเดียวนะครับ และ 4 ก็คือไฟหน้าแบบแยกส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ของ Demon ครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีความพิเศษอะไรครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีก็ไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับ อาจจะมีเรื่องนึงคือเรื่องของโช้คหลังที่สามารถปรับได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากครับ เพราะว่าโช้คนะครับเราสามารถเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับ เลยไม่ขอนับในหัวข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในหัวข้อนี้ Exciter ชนะไปนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของการแต่งสวยแต่งหล่อนะครับ หรือว่าแต่งบอดี้ภายนอกนะครับ ในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็นเสมอกันไปแล้วกันนะครับ โดยสาเหตุที่ทำให้เสมอกันครับนั่นก็เพราะว่ารถ2คันนี้ครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าแต่งได้สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Demon นะครับหรือว่า Exciter ครับ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ Demon นะครับจะแต่งได้นะครับไม่กี่แนวเท่าไหร่นะครับ จะแต่งได้ก็เป็นพวกแนวสปอร์ตจ๋าไปเลยนะครับ มันถึงจะดูเหมาะที่สุดนะครับ จะให้มาใส่ปี๊บใส่ล้อ17 แว้นอะไรงี้ก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับกับทรงของรถนะครับ แต่ข้อดีของ Demon ก็คือเรื่องของอะไหล่แต่งครับที่หาได้ค่อนข้างง่ายกว่า Exciter ตัวใหม่นะครับ เพราะว่า Demon ครับเขาเปิดตัวมานานแล้วนั่นเองครับ อะไหล่แต่งอะไรก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ ในทางกลับกันครับของ Exciter นะครับ แนวทางการแต่งของ Exciter ครับจะเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกแบบเลยก็ว่าได้ครับ ตั้งแต่ใส่ล้อแวนครับล้อ 17 เล็กๆเนี่ยทรงก็เหมาะนะครับ เอาไปแต่งเป็นล้อโตบิ๊กไบค์นะครับ แนวรถสปอร์ตจ๋าเนี่ยก็เหมาะอีกนะครับ หรือจะเอามาทำเป็นใส่ปี๊บนะครับ เป็นรถ touring ก็ยังเหมาะนะครับ แต่ข้อเสียของตัวใหม่ครับนั่นก็คือเรื่องของอะไหล่แต่งครับที่ยังไม่ค่อยมีมาครับ เพราะว่ารถเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนั่นเองครับ แล้วก็แหล่งซื้อขายอะไหล่นะครับของ Exciter ครับก็ค่อนข้างมีจำกัดด้วยนะครับ โดยสาเหตุตรงนี้ครับทำให้หักล้างกันครับทำให้ผมบอกว่ามันเสมอกันนั่นเองนะครับ คันหนึงแต่งได้ไม่ค่อยหลากหลายแนวเท่าไหร่แต่ว่าอะไหล่แต่งหาง่ายครับ ส่วนอีกคันหนึงแต่งได้หลากหลายแนว แต่ว่าอะไหล่แต่งค่อนข้างมีจำกัดนะครับ แล้วก็ต้องควานหากันนะครับเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้บอกว่าเสมอกันนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของการแต่งเครื่องยนต์ให้มันแรงๆนั่นเองครับ โดยในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น Exciter ชนะไปนั่นเองครับ โดยสาเหตุที่ Exciter ชนะไปครับนั่นเพราะว่าเจ้ารถ Exciter คันนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะได้รถคันหนึ่งมาเพื่อแต่งให้มันแรงๆนะครับ และต้องการ save เงินเนี่ย Exciter เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในคลาส 150cc แล้วนั่นเองครับ นั่นก็เพราะว่าราคารถครับที่ถูกมากนะครับ แล้วก็บล็อกเครื่องยนต์ครับของ Exciter นะครับ ก็เป็นบล็อกของ R15 เลยนะครับ ซึ่งบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นบล็อกที่เรียกได้ว่ารองรับการแต่งได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของอะไหล่แต่งครับ อะไหล่แต่งเครื่องยนต์ของ R15 นะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ จะไม่เหมือนกับเครื่องของ Demon นะครับที่จะเป็นเครื่องที่เจาะจงเฉพาะนะครับ การหาซื้ออะไหล่แต่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องควานหากันนะครับว่ามีเจ้าไหนผลิตมาขายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวครับ แล้วก็เรื่องของราคาของตัวรถ Demon นะครับ ก็เรียกได้ว่าแพงกว่า Exciter ครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวครับที่บอกเลยว่าหนักมากนะครับ ถ้าเป็นคนที่สายแต่งแข็งเนี่ยแน่นอนครับ ยิ่งรถเบาเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครเป็นสายที่จะแต่งแรงนะครับ รถซิ่งๆนะครับ แน่นอน Exciter ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ เพราะทั้งเบาทั้งแรงและก็ราคาถูกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเลยบอกว่าข้อนี้ Exciter ชนะไปนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของการรับประกันหลังการขายนั่นเองครับ การรับประกันหลังการขายครับของ Exciter ครับ จะรับประกันถึง 5 ปีเต็มครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะทางไหนจะถึงก่อนกันครับ 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลครับ และของ Demon นะครับ การรับประกันของ Demon ครับ จะรับประกันก็คือ 3 ปีครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะไหนจะถึงก่อนกันครับ 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรครับ ในหัวข้อนี้แน่นอน Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีการรับประกันที่ยาวนานกว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ เรื่องของศูนย์บริการครับ หรือว่าโชว์รูมขายรถนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ แน่นอน Yamaha ชนะไปครับ เพราะว่ามีศูนย์หรือว่ามีโชว์รูมที่เยอะกว่านะครับ ขอขยายความหมายนิดนึงครับ ศูนย์หรือว่าโชว์รูมที่ผมหมายถึงก็คือ เป็นศูนย์แบบทางการโดยเฉพาะเลยครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่ขายรถเฉพาะยี่ห้อนั้นๆนะครับ ไม่ได้ขายรวมกับยี่ห้ออื่นนะครับ ถ้าเป็นของ Yamaha ก็คือขายของ Yamaha อย่างเดียวเลยครับ ถ้าเป็นของ GPX ก็คือขายแค่ GPX อย่างเดียวนั่นเองนะครับ และในหัวข้อต่อมาครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วครับ นั่นคือเรื่องของราคาของตัวรถนั่นเองครับ โดยราคาครับของ Exciter ครับ จะมีราคาก็คือ 68,000 บาทนั่นเองครับ และของ GPX Demon นะครับ ราคาของ Demon นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 79,800 บาทนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ แน่นอน Exciter ชนะไปครับ เพราะว่ามีราคาถูกกว่าถึง 11,800 บาทนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปคะแนนโดยรวมให้ฟังกันนะครับ โดยคะแนนครับที่ Exciter นะครับ สามารถทำมาได้ก็คือ 13 คะแนนนั่นเองนะครับ และของ Demon นะครับ คะแนนที่ Demon สามารถทำไปได้ก็คือ 7 คะแนนนั่นเองครับ และเมื่อผลคะแนนออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ก็สรุปได้ว่าเจ้า All New Yamaha Exciter 155 เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและก็น่าซื้อที่สุดในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการ versus ในครั้งนี้นั่นเองครับระหว่างเจ้า Exciter กับ Demon นั่นเองครับว่า 2 คันนี้ครับมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนครับแล้วก็คันไหนนะครับให้ของมาเยอะกว่ากันนั่นเองครับก็ยังไงครับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจดูรถทั้ง2คันนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมครับไปหาข้อมูลเปรียบเทียบของท่านอีกทีนึงครับเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่มุมมองและก็ความคิดเห็นของผมเท่านั้นเองนะครับว่าเวลาผมจะดูรถแต่ละทีครับผมดูรถที่ตรงไหนบ้างนะครับเปรียบเทียบกันตรงไหนบ้างนะครับยังไงครับการเลือกซื้อรถแต่ละทีเนี่ยเพื่อนๆต้องหาข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบในฉบับของเพื่อนๆเนี่ยอีกทีหนึ่งนั่นเองครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นเองครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลองไปดูลองไปจับตัวจริงกันได้ที่ศูนย์บริการนั่นเองครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบรถคันนี้จริงๆหรือเปล่านะครับก็เนี่ยครับผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับว่าอยากจะเห็นครับว่าระหว่าง Exciter กับ Demon ครับเอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ารถคันไหนมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับและคันไหนจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่ากันครับถ้าเกิดว่าจะซื้อนั่นเองครับก็ผมทำตามที่ขอให้แล้วนะครับแล้วผมก็ขอเพื่อนๆกลับบ้านครับสำหรับใครที่ชอบครับคลิปที่ผมทำมาเนี่ยครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมด้วยนั่นเองครับแล้วก็อย่าลืมมาดูกันครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของรถนะครับหรือว่าจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันครับแต่สำหรับในคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ